ตอนนี้วงการภาพยนตร์ไทยต้องจารึกประวัติศาสตร์ใหม่อีกครั้งค่ะ เพราะภาพยนตร์เรื่อง สัปเหร่อ2 ผลงานการกำกับของต้องเตธิติศรีนวลกำลังสร้างปรากฏการณ์โรงแตกแบบฉุดไม่อยู่จริง ๆ หลังจากที่เพิ่งลงจอเข้าฉายไปเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2569 ที่ผ่านมานี้เอง แค่วันแรกวันเดียวก็ทำเอาสถิติเดิมสะเทือน กวาดรายได้เปิดตัวทั่วประเทศสูงถึง 16 ล้านบาท เป็นหนังไทยที่เปิดตัวแรงที่สุดของปีนี้ไปแบบสวยๆเลยค่ะ ความแรงของภาคนี้บอกเลยว่าไม่ได้มาเล่น ๆ เพราะผ่านไปเพียงแค่ 3 วันครึ่ง รายได้รวมทั่วประเทศก็พุ่งทะยานแตะหลัก 100 ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งถ้าเทียบกับภาคแรกที่เคยสร้างตำนาน 700 ล้านบาทเอาไว้เมื่อปี 2566 ต้องบอกว่าภาค 2 นี้ทำสถิติได้รวดเร็วกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลยทีเดียว โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานบ้านเฮาที่กระแสตอบรับถล่มทลายมาก ทุกโรงทุกรอบเต็มแน่นไปด้วยแฟนหนัง จนกลายเป็น SoftPower สำคัญที่ทำให้เห็นว่าจักรวาลไทบ้านยังมีอิทธิพลต่อคนดูอย่างเหนียวแน่น ในภาคนี้ความน่าสนใจอยู่ที่การจับคู่พระนางเคมีใหม่ อย่างโจอี้ภูวศิษฐ์นักร้องหนุ่มขวัญใจมหาชน มาประกบคู่กับนางเอกสาวอุ้มอิษยา พร้อมด้วยทีมนักแสดงชุดเดิมที่ขนกันมาสร้างสีสันครบถ้วน ซึ่งกระแสจากคนที่ได้ไปดูมาแล้วต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า หนังยังคงเสน่ห์ความจริงใจแบบไทบ้านไว้ได้ครบถ้วน ทั้งตลกโปกฮาจนกรามค้าง และความซึ้งกินใจที่สอดแทรกปรัชญาเรื่องชีวิตและความตายได้อย่างคมคาย หลายรีวิวบอกเลยว่าภาคนี้ทำถึงมาก มีการยกระดับโปรดักชันให้ดูสากลขึ้น แต่ยังไม่ทิ้งรากเหง้าวัฒนธรรมอีสานที่แข็งแรง นอกจากเรื่องของความสนุกแล้ว สิ่งที่ทำให้สัปเหร่อ2กลายเป็น Talk of the Town คือการถ่ายทอดเรื่องราวโลกหลังความตายและความเชื่อส่วนบุคคลออกมาได้อย่างลึกซึ้ง จนทำให้คนดูเกิดความประทับใจ และเกิดกระแสการบอกต่ออย่างรวดเร็วในโลกโซเชียล ทั้งใน TikTok และ X ที่พากันแชร์ความประทับใจจนขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่ง สัญญาณรายได้พุ่งแรงขนาดนี้ทำให้นักวิเคราะห์หลายคนมองว่า มีโอกาสสูงมากที่หนังเรื่องนี้จะทำสถิติทะลุหลายร้อยล้านบาทในเวลาอันรวดเร็ว และอาจจะก้าวขึ้นไปแตะระดับพันล้านบาท เพื่อสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการหนังไทยเลยทีเดียวค่ะ สำหรับกระแสตอบรับจากคนที่ได้เข้าไปชมสัปเหร่อ2มาแล้ว บอกเลยว่าเสียงแตกออกเป็นสองฝั่ง แต่ส่วนใหญ่เทใจไปทางคำชมค่ะ โดยหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าภาคนี้บีบคั้นอารมณ์หนักมาก หลายรีวิวในแผ่นทิปและโซเชียลระบุว่าร้องไห้หนักจนตาบวม โดยเฉพาะเส้นเรื่องของยายจ่อยที่ถูกฟ้าผ่าแล้วฟื้นคืนชีพขึ้นมา ซีนที่ถ่ายทอดความรักและความผูกพันในครอบครัว คือทำถึงสุดๆ จนคนดูยกให้เป็นจุดที่ดึงอารมณ์ได้เทียบเท่ากับหนังดังอย่างหลานม่าเลยทีเดียว ในแง่ของเนื้อหาผู้ชมส่วนใหญ่ชื่นชมการตีความโลกหลังความตายหรือ Underworld ในสไตล์ไทยบ้าน ที่ดูมีความเป็นแฟนตาซีแบบพื้นบ้าน แต่สอดแทรกปรัชญาการปล่อยวางไว้อย่างคมคายทำให้หนังไม่ได้มีแต่ความสยองขวัญหรือความตลกเหมือนภาคก่อนๆ แต่ดูจะมีความเป็นผู้ใหญ่และนิ่งขึ้น ส่วนทางด้านนักแสดงใหม่โจอี้ภูวศิษฐ์ได้รับคำชมล้นหลามว่า แสดงได้เป็นธรรมชาติมาก เคมีเข้ากับอุ้มอิษยาได้ไม่ขัดเขิน กลายเป็นส่วนผสมใหม่ที่ทำให้จักรวาลไทบ้านดูสดชื่นขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตามก็มีเสียงวิจารณ์จากคนดูบางกลุ่มที่มองว่า ภาคนี้อาจจะยังไม่กลมกล่อมเท่าภาคแรก โดยให้ความเห็นว่ามีการพยายามเล่าหลายเส้นเรื่องพร้อมกันเกินไป และบางช่วงการตัดต่อดูจะกระโดดไปบ้างทำให้ความต่อเนื่องของอารมณ์ไม่ smooth เท่าที่ควร แต่ถึงอย่างนั้นคะแนนเฉลี่ยจากเพจรีวิวหนังและผู้ชมทั่วไปก็ยังคงสูงหลิ่ว อยู่ที่ประมาณ 8-9 เต็ม 10 พร้อมคำยืนยันว่า ถึงแม้จะไม่ perfect 100%แต่ก็เป็นหนังไทยที่ห้ามพลาดและคุ้มค่าตั๋วทุกบาททุกสตางค์แน่นอนค่ะ